พิธีการบวชพระที่ใช้ในปัจจุบันมีอยู่สองแบบด้วยกันคือ แบบอุกาสะ และแบบเอสาหัง โดยคำว่า อุกาสะ แปลว่า ขอโอกาส ส่วนคำว่า เอสาหัง แปลว่า ข้าพเจ้านั้น ในประเทศไทยการบวชพระแบบอุกาสะนั้น จะใช้ในคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณกาล ส่วนการบวชพระแบบเอสาหัง จะใช้ในคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย โดยการประยุกต์มาจากแบบอุกาสะ เพื่อย่อขั้นตอนให้สั้นขึ้น มีใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยยึดรูปแบบมาจากพระสงฆ์ประเทศพม่า สำหรับขั้นตอนการบวชพระที่นำมากล่าวในที่นี้จะเป็นการบวชพระแบบอุกาสะ เนื่องจากเป็นการบวชแบบดั้งเดิมที่มีมาแต่โบราณ แม้ว่าการบวชในประเทศไทยจะมีสองแบบ แต่ก็ยึดหลักการบวชตามพระพุทธบัญญัติทุกประการ ต่างกันเพียงข้อปลีกย่อยบางข้อเท่านั้น โดยขั้นตอนการบวชพระแบบอุกาสะมีดังนี้ โกนผมนาค เริ่มโดยพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่ทำบุญงานบวชพระในครั้งนี้จะทำการขลิบผมให้นาคเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นพระสงฆ์จะทำการโกนผมให้นาคตามประเพณีการบวชพระที่ปฏิบัติกันโดยทั่วกันนั้น ผมนาคที่โกนแล้วจะห่อด้วยใบบัวและน้ำ ไปลอยน้ำที่แม่น้ำหรือวางไว้ใต้ต้นโพธิ์ โดยเชื่อว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ในการปลงผมนั้น ปลงที่บ้านหรือที่วัดก็ได้แล้วแต่ความสะดวก แต่โดยทั่วไปนิยมปลงผมที่วัดมากกว่า เนื่องจากญาติหรือแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานจะได้มีโอกาสร่วมพิธีตัดผมนาค หรือทั้งยังเป็นการประหยัดเวลาของเจ้าภาพและแขกที่มาร่วมงานอีกด้วย เมื่อปลงผมเสร็จแล้ว จะทำพิธีเวียนทักษิมารอบสีมาและเข้าอุโบสถประกอบพิธีอุปสมบทต่อไป การเตรียมตัวสำหรับงานบวชแบ่งเป็น2ส่วนคือ การเตรียมงานพิธีและการเตรียมตัวของผู้บวช การเตรียมงานพิธี สถานที่กำหนดวันเวลาในการจัดงานบวช โดยงานบวชถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นการหาฤกษ์บางครั้ง พระท่านถือว่าค่อนข้างมีความสำคัญ งานบวชสามารถจัดงานวันไหนก็ได้ตามความสะดวกของผู้บวช แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือ อุปัชฌาย์ที่จะมาทำหน้าที่เป็นพระประธานในพิธีบวช ดังนั้นก่อนที่จะบวช เจ้าภาพจะต้องไปหาอุปัชฌาย์หรือถามถึงวันว่างของอุปัชฌาย์จะได้ทำการกำหนดวันบวชได้ การเตรียมตัวผู้บวช ผู้ที่จะบวชจะต้องทำการเตรียมตัวด้วยการฝึกท่องคำขอบรรพชา อุปสมบท หรือคำขานนาค และท่องบทสวดบาลีที่ต้องใช้ในการประกอบงานบวชนั้น คือการกรวดน้ำ วิธีทำพินทุอธิษฐาน วิธีกัปปจีวร วิธีแสดงอาบัติ บทยถา บทสัพพี วิธีพิจารณาปัจจัย ท่องบทสวด ทำวัดเช้าเย็น ผู้บวชจะต้องทำการฝึกอุปัชฌาย์หรือพระพี่เลี้ยงที่ทำการสอนบทสวดให้ หากผู้ที่บวชไม่สามารถท่องคำขานนาคได้ ผู้นั้นจะไม่สามารถได้รับการอนุญาตให้บวช ดังนั้นในอดีต ผู้ที่จะบวชจะต้องไปอยู่วัดอย่างน้อย 7 วัน เพื่อทำการฝึกบทสวด เตรียมใจด้วยการทำใจให้สงบ ระลึกถึงคุณบิดามารดา และคุณพระรัตนตรัย จะได้ดำรงอยู่ในศีลอย่างเคร่งครัดในระหว่างที่ทำการบวช การแต่งตัวนาค การแต่งตัวนาคนั้นควรแต่งด้วยชุดขาวทั้งหมด ซึ่งจะบ่งบอกถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งกายวาจาของผู้ที่จะบวช การแต่งตัวนาคไม่ควรมีเครื่องประดับประดามากจนเกินไป โดยขอแนะนำเครื่องแต่งตัวนาคตามประเพณีนิยมดังนี้ 1. เสื้อเชิ้ตขาวแขนยาว 2. สบงขาว 3. อักษะขาว 4. เข็มขัด หรือสายรัดสำหรับรัดสบง ในส่วนเข็มขัดนี้ใช้สำหรับรัดสบงขาว ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมใช้เข็มขัดนาค